สบายดีปะลุงพบกันอีกแล้วกับซ่องบ่าวขวัญบ้านนาปะลุงเอ้ย บรรยากาศตอนสีค่ำๆปะลุงโอ้ยผมกันเนาะ อากาศหนาวปะลุงเอ้ย บ่าวขวัญก็สิไปซอยแม่น้องเดือนเพิ่นคั่วเป็ดปะลุงเอ้ยได้ยินว่า มื้ออื่นเนาะเพิ่นสิได้ย่อเสาให้น้องสาวเพิ่นเพราะน้องสาว น้องสาวแม่น้องเดือนนั่นแหละเพิ่น มีแผนการว่าสิ สร้างบ้านปะลุงเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อสร้างเพิ่นมามันย่อย่อเสาปะลุง บ่าวขวัญก็สิพาปะลุงไป คั่วเป็ดซอยกันปะลุงเอ้ยจะได้กลับมาเบิ่งผสมนำกันว่า สิเป็นจังไดตอนนี้พอน้องเดือนกับแม่น้องเดือนน่ะกำลังคั่วอยู่ บ่าวขวัญกำลังสิไปซอยเพิ่นปะลุงเอ้ย จะได้กลับไปพ้อกันอยู่เฮือนแม่น้องเดือนปะลุง ไปกันเลยปะลุงเอ้ย ภาพกับบริษัทบ่คมก็ต้องขอโทษขออภัย นี่แหละปะลุง แผนการเพิ่นสิสร้างบ้าน ย่อเสามื้ออื่น ไปเข้าบ้านแม่น้องเดือนกันเลยปะลุงเอ้ย อ้าสมมื้อแท้นี่
บ่
อ้าเพิ่นเฮ็ดหยังกันปะลุง พากันคั่วเป็ด
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มือบ่ว่างพี่น้องเอ้ย
มาบุญเพ็งกับ แม่น้องเดือน
กำลังถอนขนเป็ดพี่น้องเอ้ย ฮ้อนฮ้อน
ป๊าดเป็ดเนาะ คือสิมีแต่โต้ยพ่ออีแม่มาเล่นเนาะ
อืม โจ้ไม่ไข่สัมปชัญเลยตัวนี้
ตัวแม่ไข่เพิ่นว่าปะลุงเอ้ย
บวยน้ำห้ำพี่น้องเอ้ย บวยห้ำเกลือมันแล้วก็ อย่างหนึงก็สินะแม่
อืมคนบัวลายเลย
ยายเพิ่นก็ให้เฮามาลกขนซอยหรือว่ามาคั่วซอยนั่นแหละปะลุงเอ้ย แต่ก็ได้ บ่มีไผจับกล้องให้เนาะ เฮาสิได้ใช้อันขากล้องปะลุงบัดนี้ ได้ใส่ขากล้อง เพราะเฮาก็สิลกขนเป็ดนั่นแหละ
กาก็ออกอยู่ใน
ขากล้องอยู่ในบ่
แม่
แล้วก็ บ่าวขวัญสิได้ไปลกขนเป็ดหรือว่าคั่วเป็ดกันต่อปะลุง บรรยากาศยามค่ำๆปะลุงเอ้ย บ่าวขวัญว่าสิใช้ตากล้องปะลุงแต่ว่ากล้องมัน ขากล้องมันยังบ่สมบูรณ์
ขากล่องบ่ดีพี่น้องเอ้ย
มันบ่มีอันนี้ปะลุงขากล้องยังบ่ดี ก็เลยบ่ได้ใช้ปะลุงเอ้ย
ตัวนี้เจ้าอย่างนี้ตัวนี้ เออ เออ
บ่าวขวัญเห็นแม่น้องเดือนคั่วเป็ดแล้วก็คิดคิดฮอดตอนนั้น เฮาผ่านพันซับเนาะ
แม่น
ผ่านพันซับแรกๆปะลุงเอ้ย
กินแต่เป็ด
ช่วงนั้นสิได้พากันกินเป็ดกันปะลุง ปิ้งเป็ด อยู่ที่เฮือนปู่หั้นแหละ หรือว่าเฮือนบ่าวพังลาวแหละ
อืม
ตอนนั้นต่างแต่ว่าย่าเพิ่นยังอยู่เนาะ
แม่น
โอ้ยม่วนขนาดปะลุงเอ้ย
ไปกะม่วนเนาะ
แม่น
มีผู้เว้าผู้จา ไปบัดนี้ก็เงียบ
เงียบปะลุงเอ้ย ไปเดี๋ยวนี้ก็
ไปแต่เก่าแม่เฒ่าเพิ่นนั่งคอกมอกอยู่แหล้วในแข สู้กินข้าวแล้วบ่แหละ
ไปเดี๋ยวนี้เงียบเหงาเนาะ
แม่น เดี๋ยวสิไปจอบแม่เฒ่ามิ้นอยู่จักมื้อ
บางคนก็สิไปคือกันปะลุงเอ้ยต่างแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อใด ก็สิไปจอบเพิ่นอยู่แต่น้องมวยเพิ่นก็ยังบ่ทันแข็งแรง เมื่อคืนนี่ก็โอ้ยลูกชายปะลุงเอ้ย ไห้เบิดคืน
หายบ่
แม่นน้องมวยกับยายบุญรอดน่ะเปลี่ยนกันเอาเปลี่ยนกันหลับเปลี่ยนกันนอน
บอกวันด้วยจ้ะ
บ่าวขวัญก็เปลี่ยนกันคือกันปะลุงเอ้ยเปลี่ยนนอนอย่างเดียว
อ๋อ บอกวันเอาคิวเดียวบ่จาก
<laughs> แม่น
คิวนอน
น้องมวยว่าขวัญขวัญให้ปลุกเอาลูกบ่าวขวัญก็ขออนุญาตนำปะลุง เฮ็ดคือบ่ได้ตื่นนี่แหละ
เห็นคือบ่ได้ยิน
<laughs> เฮ็ดคือบ่ได้ยินปะลุงเอ้ยเพราะว่า มันหิวนอนแฮงอีหลีเฮาก็บ่ไหว บ่ไหวอีหลีปะลุง เพราะว่า มันกัด เนาะ
พ่อแม่มือใหม่ก็สิประมาณนี้
แม่น
เฮาน่ะสิ้น
คันกลางเว็นเนาะปะลุงเพิ่นก็สินอนบ่ปากบ่ติงนอนแต่เช้าจนค่ำพอมืดมาส่ำนี้แหละ เอาแล้วบาดนี้ไห้
ตื่นนะบ่
ตื่นแล้ว พังเบิ่งมื้อแลงเพิ่นแหละเพิ่นสิไห้ปะลุงเอ้ย
คืดได้ตะกี้นะเลี้ยงลูกคนแรกมีความคืดในหัว
เดี๋ยวนี้เด้
หูบ่คืดแนวใด
คิดหยังล่ะ
คือเอายาสลบมาใส่นมให้ลูกกิน
พูนแม่น้องเดือนแห่งคัก คือจึงเอายาสลบเพิ่นว่า
มันหลายคืนแน่มันหลายคืนหิวนอนแล้วก็คืดไปเลยบาดนี่
เหมือนเอายานอนหลับซื่อๆแต่ว่า
อย่าเอายานอนรับอันนี้ให้ลูกกิน ยาสลบยานอนรับนั่นแหละ คิดว่ามาใส่น้อยหนึ่งว่ะเอาพอนอน
ไผก็สิถือกันคุคนแหละพ่อแม่มือใหม่ปะลุง
แต่ก็คือซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบ่ลงดอก ความหิวนอนเนาะ มันเกิดคู่คุมื้ออันนี้โอ้ยผ่านมาเลยมีแห้งแน่ลูกอะ บ่ได้หิวอยู่หิวนอนปานใด น้ำมันหอนอยู่จื้อ เป็ด
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยปะลุงเอ้ยสองตัว ผ่านไป ตัวที่สามกำลังสิเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เฮาว่าสิมาโลกคนเป็ดก็บ่ได้โลกซ้ำเป็นมือกล้องให้ตัวเองนั่นแหละ มีแต่สิคั่วปะลุงบาดนี้ คั่วเป็ดน่ะคือเฮาคั่วอยู่อันเฮือนปู่บอยน่ะแต่ว่า
เออ
คล้ายๆกันนะแต่ว่า
เนี่ยดอก
ยุ่งปะลุงเอ้ย น้องเดือนเพิ่นก็ ไปหาย่าเพิ่นปะลุงเอ้ยกับน้องมันดามื้อเช้าเนาะ
ถามดูไปหายาเป็นไง
ปีใหม่ น้องเดือนเอ้ย ไปหาย่าเป็นอะไรเจ้า หืม
อย่างหนึ่งแล้ว
ยังยัง
ให้ดินน้
เอาสองอันเนาะ
ยายบุญรอด
มือเศร้าเลยปลาเราหา
สบายดีพี่น้องไปเอานี่มืออื่นหูกิ งอเฮือนหาร้าน
ร้านที่อยู่ฝั่งไทยเพิ่นเลยเนาะ
เออ
เพื่อสิได้ ย่อนี่ก็แม่นของง่ายๆหาเงินหาคำปะลุงเอ้ย
งอเฮือนหาร้านไปหาเอา หอดกล้วยหอดอ้อยตามประเพณีบ้านเมือง
ตามประเพณีแต่ว่า
เออ
ยายก็บ่ท้องบ่จักเคี้ยวหมากปะลุง
บ่ถองแล้ว
<laughs> บ่แม่นเป็นนำ หิวนอนนั่นนำหลานบ่
จัก จักมาจัก
อืม
เบิ่งห้างใส่เบิ่งหน่อยหนึ่งเออ
อืม
หากล้วยใส่
เพิ่นเอายอด อ้อยปะลุงเอ้ยยอดอ้อยมาไว้มื้ออื่นยามมันยากเพราะว่าเฮาสิย่อเสามื้ออื่น มื้ออื่นเช้าเนาะ
นี่
สิได้ย่อเสากัน
นี่ ป่าจะคุ
จะสิไหวใส่เลย
ป่าจะคุ
ผู้สมจะหวดไปไปแล้วแม่มาให้แม่เมีย
เอาหาใส่เลยเหาะใส่เลย หาหาก็อย่างนั้นบ่มี มันจะคุ
บ่าวบุญเพ็งเพิ่นเร่งมือแล้วปะลุงเอ้ยสงสัยยุงคบเพิ่น
เผาบ้านนี้ โอ้
ขายนี่บ่ทาง
ทำนะพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องเดือนใส่ทาน
ได้ ขายหมัด ขายหมัดเท่าเฮือน
อืมคนหน่อยหลาย
โอ้ย
เป็ดสามตัวปะลุงเอ้ย จากที่ลกคนแล้วปะลุงบัดนี้ เรือเพิ่นก็สิทำการเผา
เผา เผาคนน้อยมัน เดี๋ยวอีกอย่างก็เผาให้มันหอมเนาะ ไปเร็วไปเร็วคุณโด
อืม เป็ดนะ
หน้าหน้าน้อยเดือน
คือสิมันขนาดเนาะ
แม่
มีตัวใหญ่ปะลุงพวก
ค่ะอันเลี้ยงไว้เพราะอะไรแต่กินพี่น้องเลย
พัด พัดแต่สลอง หนึ่งพัน ซับมาปะลุงเอ้ยบ่าวขวัญก็บ่เคยได้กินเป็ดปานนี้ แต่ก่อนน่ะได้กินดูแต่ แม่เฒ่าเพิ่นยังอยู่เนาะ
แม่
ย่าเพิ่นยังอยู่ เราก็สิได้กินกันดูช่วงนะ แต่ช่วงนี้โอ้ยปะลุงเอ้ย บ่าวขวัญก็ยากเพราะบ่าวขวัญก็บ่ได้ มีเวลา ตื่นมาค่ำมามีแต่ลูกปะลุงเอ้ย ซักผ้าซักแพร นี่แหละชีวิต พ่อลูกอ่อนพ่อมือใหม่
ขอไม้ป้ายแดง ถ้าแม่นออกรถก็เฮียนครับพี่น้องเลย
จน จนสิสลบย้อนปะลุงเอ้ย
อยู่ระหว่างเฮียน เผาให้มันเหลืองๆพี่น้องมันจะไปตะกินเนาะ
เผาเป็ด แม่น
อ้าวคือคมเป็ดตัวนี้ จอย
เพราะว่าวันนี้ปะลุงก็จะมาพักผ่อนแล้วบ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้แล้วก็พ้อกันโอกาสหน้าเด้อปะลุงเด้อบ่าวขวัญก็สิทำการคั่วเป็ดกันต่อปะลุงสบายดี
สบาย